สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ เอฟ ซี Mirage RALLIART สองพันยี่สิบสอง วันนี้มาติดตั้งกล้องมองหลังนะครับกับวิทยุตัวนี้ ซึ่งในตัวรถมันจะไม่มีปลั๊กมอปลั๊กลอยมาให้นะครับที่ด้านหลังไม่เหมือนของ แอทราจ นะครับเขาจะมีปลั๊กแล้วเราก็ซื้อแค่กล้องมาเพิ่ม อันนี้เราต้องซื้อ ปลั๊กแปลงตัวหนึ่งแล้วก็กล้องตัวหนึ่งรวมราคาแล้วก็ ประมาณ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท นะครับแต่ถ้าเอากล้องดีๆหน่อยก็ตัวละห้าร้อยตัวนี้กล้องตัวราคาสามร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท นะครับขั้นตอนในการติดตั้งไม่ยากนะครับอันนี้ผมติดตั้งลองลองทดสอบดูนะครับพอเราเข้าเกียร์ถอย นะครับนี่เกียร์ N นี่ประมาณนี้ นะครับอาจจะไม่ชัดมากแต่ว่าก็พอพอพอดูได้ นะครับ ส่วนอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันอันนี้ผมให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับเห็นไหมกล้องหลัง นี่อันนี้ สายยังไม่ได้เก็บเลยครับ เห็นไหมครับ ลอยไว้ก่อน ด้านหลังการจ้ำสายต่างๆก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้จ้ำสายกราวกับคีมล็อกเลย เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อตัวหางปลามาต้องซื้อหางปลามาตัวหนึ่งเพื่อจ้ำกับน็อต ด้านบนตรงนี้ นะครับอันนี้ก็เป็น ท้ายเก๋ง แกะไม่ยากนะครับอ่ะเดี๋ยว เรามาดูอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะไปซื้อที่ไหนหาที่ไหนได้ซึ่งปลั๊กตัวเดิม ผมไม่แน่ใจว่าปลั๊กตัวเนี้ย เนี่ย มันเป็นปลั๊กแบบเนี้ย มันไม่มีรอยมาให้ถามที่ศูนย์ก็อืมไม่ค่อย ให้คำตอบนะครับเลยต้องไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ได้ลองเอาไปใช้กันนะครับเอาไปประยุกต์ว่าเออสามารถต่อได้จริง นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างขอพอดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอแกะอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง อ่ะมาดูกันต่อนะครับอุปกรณ์ ที่ต้องใช้นะครับก็จะมีพวกเนี้ยไขควง นะครับตัว แผ่นพลาสติกไอตัวไอเนี่ยสำหรับแกะคอนโซล นะครับแกะกิ๊บต่างๆถ้าไม่มีก็ใช้ ไขควงปากแบนก็ได้ นะครับค่อยๆแงะขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ส่วนอุปกรณ์กล้องนะครับเพิ่มเติมอันนี้อันที่หนึ่งนะครับตัวแปลง แปลงจากตัววิทยุสองดินนะครับเนี่ยประมาณนี้ จริงๆถ้ามีซ็อกเก็ตตัวเนี้ยเราสามารถทำได้ นะครับเห็นไหมฮะให้ดูเป็นแนวทางเลย สายเส้นนี้ไฟ นะครับแล้วก็อันนี้ กาวแล้วก็สัญญาณสองเส้นสัญญาณด้านบนนะครับ เป็นแจ็คตัวเมีย อาร์ ซี เอ นะครับตัวนี้ อันที่สอง อุปกรณ์ตัวนี้สายตัวนี้จะเป็นสายสำหรับ ต่อไฟกล้องมองหลัง นะครับมีบวกกับลบดำแดง นะครับเป็นแจ็คประมาณนี้น่าจะ สามจุดห้า น่าจะแจ็คตัว แบบนี้คล้ายๆแจ็คตัวที่ไว้สำหรับชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ตัวกล้อง กล้องตัวนี้ผมซื้อมาสองร้อยกว่าบาทนะครับก็จะมี ลิงก์อยู่ก็จะมีตัวห้าร้อยกว่าบาทก็มี นะครับแล้วแต่แล้วแต่สเปคไปนะครับตัวนี้ ก็พอพอใช้งานได้อยู่นะครับเพราะว่าด้วยงบประมาณด้วยถ้ามีงบประมาณมากเราก็ซื้อตัวดีๆไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณนะครับ คู่หน้าแล้วก็คู่หลัง สายเส้นนี้ให้มาประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับยาวอยู่ เพียงพอเลยนะครับอ่ะมาดูหลักการต่อนิดหนึ่ง เริ่มจากตัว ตัวนี้เลย นะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตัววิทยุนะครับแล้วก็ตัวนี้ยึดกับ ยึดกับตัวถังหรือตัววิทยุก็ได้ นะครับแล้วก็สายสีแดงตัวนี้ พ่วงกับตัวนี้ นี่เซตนี้ นะครับพ่วงกันก่อน หาเคเบิลหาเทปพันสายหรือว่า ท่อหดก็ได้นะครับแล้วก็จ้ำสายตัวนี้เข้าไป อันนี้ฝั่งต้นทางจากวิทยุนะครับประมาณนี้แล้วก็จ้ำด้วยกราว แล้วมาที่ปลายสายนะครับนี่เสร็จแล้วเนาะ ก็คือสายเส้นนี้จ้ำแบบนี้นะครับสายสีดำก็จ้ำที่ตัวถังรถหรือตัววิทยุรถก็ได้ นะครับแล้วก็เสียบเข้าไป ปลายสาย นะครับตัวนี้ กล้องมันจะมีสองเส้นมีไฟเลี้ยงแล้วก็ตัวตัวสัญญาณนะครับสายเส้นนี้สีน้ำเงินกับสีขาวอาจจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่มันมีบอกระยะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเราเอาแค่นี้พอ เสียบเส้นนี้เข้าไป แล้ว เส้นที่เหลือก็เสียบตัวนี้ ไฟเลี้ยง นะครับ แล้วมันจะมีสายที่มาจากสีเหลืองนะครับเส้นหนึ่งเราก็จ้ำตรงนี้ ตัวนี้ ดำแดงเนี้ยเข้ากราว นะครับเข้าตัวถังรถตัวนี้ แล้วเส้นนี้ ไปจ้ำกับไฟถอย นะครับจ้ำกับไฟถอยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาดู มาดูกันต่อนะครับก็ให้เรา แกะยางขอบประตูนี้ออกก่อนนะครับก็คือดึงออกมาเลยเนี่ย เราสามารถเก็บเข้าไปได้คืนมันมี ร่องของมันอยู่แล้ว นะครับ เนี่ยประมาณนี้ คือเราดึงออกมาเลยนะครับ ประมาณนี้ดึงออกมานะครับ อ่ะโอเคจากนั้นตัวนี้ ให้เราจับสองมือนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา ยกขึ้นตรงๆเลยนะครับยกขึ้นมาแบบนี้เพราะว่ามันจะมีตัวกิฟล็อกด้านล่างสี่ตัว นะครับยกขึ้นมาตรงๆเลย อาจจะต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะครับยกขึ้นมาปักนิดหนึ่งอ่ะโอเคเสร็จแล้วรุ่นตัวนี้ ตัวต่อไปชิ้นต่อไปนะครับก็คือคอนโซลชุดนี้ มันจะมีกิฟ มันจะมีตัวหัวเห็ดตัวนี้ล็อกไว้สามตัวนะครับก็คือตำแหน่งนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็ฝั่ง เออสามตัวตัวนี้หนึ่งตัว นะครับประมาณนี้ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ตัวงัดตัวคอนโซลนะครับก็ใช้ ไขควงปากแบนนะครับงัดขึ้นมาเนี่ยค่อยๆงัดขึ้นมา มันจะเป็นเดือยแค่นี้เองนะครับประมาณนี้ เห็นไหมฮะ สามจุดนะครับ สามจุด ก็เก็บไว้ คอนโซลชุดนี้ก็ยกออกมาเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีปลั๊กตัวนี้ ปลั๊กไฟตัวนี้ไฟไฟรี ไฟในห้องเก๋ง นะครับให้เราถอดออกก่อนก็ได้เนี่ยซ็อกเก็ตตัวนี้ นะครับกดออกมันจะมีเนี่ยกดได้ นะครับดึงออกมาก่อนนะครับจากนั้น ให้เรามางัดตรงนี้ดึงตัวนี้ออกนะครับงัดแง้มออกมา เนี่ย เนี่ยประมาณนี้แล้วก็ยกขึ้น หลุดออกมาแล้ว นะครับประมาณนี้ก็เอาออกมาก่อน อ่ะโอเคนะครับ สายนะครับในการจ้ำ สายสีเทาตัวนี้ นะครับรู้ได้อย่างไรก็เป็นสายเส้นไฟถอย นะครับเพราะว่าผมแกะเมื่อกี้แกะ ถ้าเราไม่รู้เราก็แกะดูโคม น็อตสองตัวตัวนี้ ดึงออกมาแล้วก็ใส่เกียร์ถอยดูว่า ไฟโคมไหนติดก็คือโคมตัวนี้ ติดก็คือเส้น สีขาว น้ำเงินขาวฟ้านะครับตัวนี้ ก็เส้นสีเทาเลยมันจะมี สีอยู่สี่สีนะครับเนี่ย ก็เส้นสีเทาตัวนี้นะครับปอกสายเสร็จแล้วนะครับรอแป๊บหนึ่ง อ่ะมาดูกันต่อนะครับก็จ้ำสายประมาณนี้ นะครับก็คือจากตัวกล้องเนี่ยตัวกล้องมา ตัวกล้องมามันจะมีอยู่สองเส้นนะครับสีแดง กับสีเหลืองนะครับแล้วก็สายไฟตัวเนี้ย ก็เอามาจ้ำ แบบนี้แล้วก็สายสัญญาณเส้นหนึ่ง แล้วสองเส้นสีแดงนะครับให้เราไปจ้ำที่ตัวไฟถอยเส้นไฟถอยนะครับกรีดสายมานิดหนึ่งแล้วก็พัน อย่าลืม เอาเทปพันสายมาเก็บด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะช็อตเผื่อโดนเหล็กโดนอะไรไปนะครับส่วนกราวเส้นสีดำแดง นะครับให้เรามาจ้ำที่ตัวถังรถนะครับอันนี้ผมบีบไว้ก่อนนะครับเป็นแนวทางเดี๋ยวค่อยไปซื้อหางปลามาอีกทีหนึ่งเพราะว่าน็อตตัวนี้มันใหญ่ เนี่ย หรือจะเจาะก็ได้นะครับถ้าไม่ไม่เสียดายนะครับเจาะ ใส่สกรูอัดเข้าไปเลยก็ได้นะครับ หา ที่ตัวหางปลาใหญ่หน่อยนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับ ยกไปตรงนี้ อ่ะอันนี้เสร็จแล้วนะครับฝั่ง กล้องหลังนี่ สายสัญญาณต่อกับสายสัญญาณแล้วก็สายไฟต่อสายไฟนะครับจ้ำมา แบบนี้ แล้วก็สองเส้นนี้จ้ำกันสายสีแดงที่ออกมาจากเส้นสัญญาณนะครับเข้าไฟถอย นะครับอ่ะไปดูด้านหน้ากันอันนี้เสร็จแล้วเนาะโอเค ด้านหน้าเราก็จ้ำไว้เลยก็ได้นะครับนี่อีกเส้นหนึ่งจ้ำแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตพันเทปก่อนนะครับ มาดูที่ด้านในนะครับ จริงๆเราต้องเก็บสายก่อนนะครับก็คือ เก็บจากคอนโซลด้านข้างเนี่ย ก็คือเก็บสายมาตั้งแต่จากนี้ สายนะครับลอดตรงนี้ ฝั่งนี้ก็แกะยกขึ้นมาเลยนะครับฝั่งนี้เหมือนกัน ยกขึ้นมาก็ลอดสายไปตาม ตรงแผงประตูข้างนะครับลอดไปเลย จริงยกนี้มาก่อนนะครับเนี่ยแง้มได้นะครับอัดเข้าไปค่อยๆแกะนะครับ คล้ายๆเนี่ยยกได้เลย นะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะครับก็อัดเข้าไปนะครับค่อยๆอัดเข้าไป นะครับ เมื่ออัดมาแล้วผ่านมาแล้วนะครับก็ เหมือนกัน นะครับก็อัดค่อยๆอัดมาแล้วก็ยกตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย งัดได้นะครับ ตรงฝาเนี่ย เดี๋ยวผมของัดแป๊บหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็ยกแบบนี้เลย นะครับมันก็จะมีตัวกิฟต์ล็อกหนึ่งตัวตัวนี้ นะครับยกออกมาเลย ก็เดินสายเก็บมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลอดมานะครับ ลอดตรงนี้อันนี้ไม่ต้องแกะก็ได้ สอดเข้าไปแล้วก็ หรือจะแกะก็ได้นะครับตัวนี้มันจะมีตัวล็อกตัวหนึ่ง งัดออกมาเลยนะครับแล้วก็ ผ่าน ช่องนี้มานะครับผ่านไปเรื่อยแล้วก็มาลอดที่ด้านหลังตัวแผงวิทยุนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาต่อกัน นะครับ ค่อยๆงัดนะครับอ่ะโอเคมาถึงตรงนี้ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึง นะครับเพราะว่ามันมันจะแข็ง ก็คือเราจับสองมือกดด้านบนแล้วก็กดตรงนี้นะครับจับตรงนี้แล้วก็งัดมาด้านด้านหน้า นะครับพอมีช่องว่างตรงนี้แล้วนะครับ ก็ค่อยใช้แรงเอามือแหย่เข้าไปนะครับค่อยดึง นะครับหรือ งัดตรงนี้ก็ได้ผมงัดแต่เดิมผมงัดตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องเล็กๆตรงนี้ เสียบเข้าไปแล้วงัดออกมานะครับ ดึงออกมาเลยนะครับใช้แรงนิดนึง ครับ มันจะมีสายก็คือสายตัวนี้ เนี่ย สายก็คือสายตัวสวิตช์ตัวนี้ ก็ถอดออกก่อนนะครับสวิตช์ตัวไฟฉุกเฉินนะครับถอดออกมา โครงสร้างด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับก็คือกิ๊บประมาณนี้เห็นไหม กิ๊บเสียบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว นะครับ ค่อยๆงัดมาแล้วก็จะมีน็อตสี่ตัว ยึดตัววิทยุนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ไขควง ดึงออกมาเลยนะครับถอดออกมาสี่ตัวแล้วก็ ดึงออกมาเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยดึงออกมา ดึงออกมาประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางวางวางผ้านิดหนึ่งเดี๋ยวมันจะถลอกก็ มาต่อกันแล้วดึงออกมานะครับประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถอดปลั๊กตัวนี้ เนี่ย เนี่ยตัวนี้ กดด้านล่างนะครับ คือพินประมาณนี้พินแปดพินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับก็คืออยู่ใกล้ตัวสายไอ้ Data ของ ยู เอส บี นะครับเนี่ยที่เสียบด้านหลัง อยู่ตรงกลาง นะครับเสียบอยู่ดึงมาเลยนะครับเส้นนี้ สำหรับวิทยุตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยรหัสตัวนี้เลย แล้วก็ทำการเอาอุปกรณ์ตัวนี้ ตัวแปลงเราเห็นไหมเหมือนกันเลย มาทำการเสียบแทนนะครับ อ่ะเรียบร้อย นะครับ สายนี้ก็เก็บมาตามขั้นตอนนะครับลอดมาด้านหลังแล้วก็เส้นนี้ อันนี้เราจ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับสองเส้นนี้จ้ำด้วยกันแล้วสายสัญญาณกับสายตัวเส้นสีแดง เส้นนี้ก็จ้ำที่กราวตัวรถนะครับอันนี้ผมเดี๋ยวให้ใส่น็อตก่อนถอดออกมาเลยมันมีน็อตตัวหนึ่งตัวนี้ ถอดออกมานะครับ ก็ใส่แล้วก็ขันเข้าไป อ่ะเป็นอันเรียบร้อย นะครับแล้วก็เราก็เก็บเข้าไปคืน อันนี้กรณีที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บเข้าไปคืนเลยแล้วก็ทำการทดสอบดู นะครับสายไฟต้องพันให้เรียบร้อยนะครับเก็บสายมีเทปพันสายให้เรียบร้อยไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนเหล็กมันจะช็อตฟิวส์จะขาดนะครับก็ ทำการ เปิดสวิตช์นะครับ ไปที่ตำแหน่ง on ก่อนนะครับทดสอบดู อ่ะ จากนั้นก็มาทดสอบ เข้าเกียร์ถอยดูอันนี้จะ เกียร์จะขยับไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกตัวนี้ ก็ต้องการปลดล็อกก่อน จิ้มเข้าไป แล้วก็ดันมา อ่ะโอเคนะครับกล้องถอยเข้ามาแล้วนะครับจากเดิมอันนี้มันกลับหัวกลับหางนะครับ อันนี้ก็เป็นถ้าเข้าเกียร์ N ก็จะเป็นหน้าจอปกติถ้าเข้าเกียร์ถอย อ่ะมันก็จะสลับสวิตช์เป็น กล้องหลังไปผมขอขยับกล้องหลังแป๊บนึง อ่ะมาดูกันต่อนะครับเนี่ยประมาณนี้ นะครับเห็นไหมเข้าเกียร์ N ก็จะปกตินะครับเข้าเกียร์ถอยก็ มันจะสลับอัตโนมัติแบบนี้ ส่วนปลั๊กเดิมนะครับก็เก็บไว้เลย นะครับ ปล่อยแบบนี้แหละอันนี้จะพันเก็บไว้นิดหนึ่งก็ได้ปลั๊กเดิม ดัดเข้าไปนะครับแล้วก็ประกอบคอนโซลคืน นะครับ ใส่น็อตสี่ตัวนะครับแล้วก็ทำการเสียบตัวสายไฟ ตัวไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ วางแบบนี้เข้าไป นะครับแล้วก็ดันเข้าไปเลยนะครับง่ายๆ อ่าโอเคนะครับ แค่ถอย โอเคนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเอาไปต่อยอดกัน นะครับติดขัดปัญหาตรงไหนก็สามารถทักมาได้ หรือสนใจตัวอุปกรณ์ที่ผมซื้อมาก็สามารถไปดูใต้คลิปมันจะมีลิงก์อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแปลงตัว กล้อง นะครับ โอเคนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับหรือว่าเพื่อนๆมีแนวทางอื่นๆที่เคยทำที่มันง่ายกว่านี้หรือว่ามันมีปลั๊กเดิมอยู่แล้วนะครับสามารถตัดต่อจากด้านหลังเลยไม่ต้องเดินแบบนี้ก็ สามารถเพิ่มเติมเข้ามาได้เผื่อเป็นแนวทางให้กับท่านอื่นต่อไป นะครับสำหรับวิทยุตัวนี้เลย นะครับรหัสตัวนี้ จริงๆหน้าจอตัวนี้ก็ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะครับ มิราจตัวก่อนก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าตัว แอทรา มันจะมีตัวปลั๊กอยู่ด้านหลังอยู่แล้วเนี่ย แซด ไอ ซี ที เอ นะครับ โมเดลตัวนี้เลย เอส ดี เอ สาม เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ จริงๆผมหาข้อมูลในในเน็ตนะครับ ตัวบล็อกไอตัวไดอะแกรมของตัวนี้ว่าสายเส้นอะไรยังไงเป็นไงก็หาไม่ค่อยหาไม่เจอ นะครับ หรือว่าเพื่อนมีมีข้อมูลตัว ไดอะแกรมตัวนี้นะครับ ก็สามารถ พิมพ์เข้ามาได้นะครับเผื่อเป็นแนวทางให้กับท่านอื่นในการเอาไปต่อยอดกัน นะครับ โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ อ่ะอันนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็เก็บสายเรียบร้อย นะครับ อันนี้เพิ่มท่อหดเข้ามานะครับ แล้วก็ พันสายให้แน่นนะครับ หรือว่าจะบักกีก็ได้ นะครับ นี่ก็ติดกาวเข้าไป แล้วก็เดินสายลอดเข้ามานะครับ ก็จะประมาณนี้ สายเดิมนะครับเนี่ย ลอดเข้าไปแล้วก็ยัดเข้าไปข้างบน นะครับ เดินมาตรงนี้เลย ประมาณนี้ นะครับ เก็บสายตรงนี้สวยงามก็ได้เอาเทปพันสายมาพัน นะครับ ตัวนี้ก็แง้มได้เลยนะครับ แง้มมา ถอดเก๊ตัวนี้ก็ดึงจับด้านล่างตัวนี้นะครับ ดึงออกมาสองสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็แง้มตัวนี้ ตัวนี้บอกวิธีไปแล้วนะครับ ตอนกลางๆคลิป แล้วก็ฝั่งนี้ก็ดึงขอบประตูก่อน นะครับ แล้วก็แง้มออกมานะครับ ยัดสายเข้าไปร้อยเข้าไป นะครับ ด้านใน นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็บอกไปแล้วงัดขึ้นมา แล้วก็เดินสายเข้ามานะครับ อันนี้ก็ ดึงออกมาเฉยๆ นะครับ ก็ดึงสายเข้ามา สายเข้ามาเลยนะครับ ลอดเข้ามา ลอดเข้ามาให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะพันเก็บไว้นิดหนึ่งให้มันสวยงาม นะครับ พันตรงนี้ด้วยนะครับ เก็บให้สวยงามเลยนะครับ มาแล้วด้านหลังนะครับ มันจะมีรูตรงนี้ ซึ่งเดิมมันจะมีเทปพันสายนะครับนี้ดึงออกมาเลย เนี่ยมันจะเป็นล็อกแบบนี้ นะครับ ดึงจุกยาวออกมา หรือ มันจะมีช่องตรงนี้ เนี่ย เห็นไหมครับ ทะลุปุ๊บโผล่ออกไปข้างนอกเห็นไหมแสงสว่าง สอดเข้าไปเลยก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ สอดสายเข้าไปเนี่ย แล้วก็ตำแหน่งกล้องหลังมันก็จะโผล่ตรงนี้ เนี่ย มันจะมีรูเดิมแต่ว่ามันจะมีหัวซ็อกเก็ตแต่ว่าเรา มันเป็น กล้องดัดแปลง ดี วาย นะครับ แต่ถ้ามีกล้องเดิมนะครับ เนี่ยมันจะมี รูน็อตตรงนี้ แต่ว่ายึดนิดยากนิดหนึ่ง ก็ลอดสายออกมานะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งตัวนี้เลย กาวสองหน้าก็ได้ หรือจะยิงสกรูก็ได้นะครับ ตัวนี้มันมีสกรูให้สองตัวอยู่แล้ว ยิงแบบนี้เลย นะครับ หรือเรา ลอดไปข้างล่างก็ได้ นะครับแง้มดูข้างล่างเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันจะมีช่องอยู่ ตำแหน่งเดิม นะครับเห็นไหมตำแหน่ง ตำแหน่งเราที่เราจะ ใส่กล้องเข้ามา เห็นไหมฮะ อ่านิ้วผม เนี่ย แล้วก็ตำแหน่งที่เราจะดึงสาย เห็นไหมฮะ จะมีแสงสว่างอยู่ ลอดลงมานะครับหรือว่าช่องนี้ที่ให้ดูเมื่อกี้มันจะอยู่นี้ เนี่ยลองลองก้มดู นะครับโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตำแหน่งที่เราติดตั้งตัวกล้องหลังนะครับ ก็ยึดให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับเอาให้สวยงามเอาไว้แน่นหนา โอเคนะครับ เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ ตอนแรกไม่ได้ตัดนะครับตัวสายสีขาวตัวนี้เนี่ยที่มากับตัวกล้องนะครับเพราะว่า ต่อเสร็จแล้วมันไม่ได้ มีเส้นบอกระยะ นะครับเราก็ต้องทำการตัดตัวเส้นสีขาวนี้ออก นะครับแล้วก็พันเก็บไว้ เดี๋ยวไปดูที่จอนะครับเพราะว่าตอนก่อน ก่อนตัดนะครับจะไม่มีเส้นบอกระยะที่หน้าจอ อันนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้พอเข้าเกียร์ถอยนะครับ อ่ามันจะมีเส้นบอกระยะอยู่นะครับแต่เดิมไม่มี นะครับ พอได้ตัดตัวเส้นสีขาวปั๊บก็มีเส้นบอกระยะด้วยนะครับ โอเคนะครับอย่าลืมตัดเส้นสีขาวด้วยนะครับ หรือต่อให้เสร็จเรียบร้อยก่อนก็ได้ถ้ามันออกก็ไม่ต้องไปตัดอะไรนะครับ โอเคนะครับ